สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับวิดีโอนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับมือถือเกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการปิดการแจ้งเตือนข้อความ messenger นะครับบนมือถือนะครับ การปิดการแจ้งเตือน messenger บนมือถือนะครับ ก็จะมี สอง วิธีก็คือ สอง แบบก็คืออปิดการแจ้งเตือนเป็นรายบุคคลนะครับ แล้วก็ อันที่สองก็คือปิดการแจ้งเตือนแบบทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการปิดการแจ้งเตือน ข้อความบน messenger กันครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาที่แอป messenger นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ แตะเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า messenger นะครับของเรานะครับ วิธีแรกนะครับ ปิดการแจ้งเตือน เป็นรายบุคคลนะครับ ก็คือสังเกตดูตรงนี้นะครับนี่ ถ้าเราปิดการแจ้งเตือนของคนนี้นะครับ ก็จะมีรูปกระดิ่งแล้วขีดทับไว้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ปิดการแจ้งเตือนก็จะไม่มีนะครับ สังเกตดูนะครับ วิธีการนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้เราแตะไป ที่ รายชื่อเพื่อนที่เราอยากจะปิดการแจ้งเตือนนะครับ สมมุตินะครับ ผมจะเลือกเป็นคนนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นโปรไฟล์นี้นะครับ ผมก็แตะเข้าไป นะครับ แตะค้างแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับจะมีเมนูเด้งขึ้นมานะครับ บอกว่าเห็นไหมครับ ปิดการแจ้งเตือนนะครับ เราก็แตะไปที่ตรงนี้เลยนะครับ แตะไปเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเขาจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ มาถามว่าเนี่ย จะปิดการแจ้งเตือนแบบข้อความหรือปิดการแจ้งเตือนการโทรนะครับ หรือจะเลือกแบบทั้งสองแบบเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะปิดการแจ้งเตือนข้อความนะครับ ของคนนี้นะครับ เราก็แตะไปที่การแจ้งเตือนข้อความนะครับนี่นะครับ ทีนี้ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาถามอีกครั้งหนึ่งว่านะครับ จะปิดนานเท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็จะให้เราเลือกว่าเราจะปิด สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง แปด ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือว่า จนกว่าจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ สมมติว่าผมจะเลือกเป็น แปด ชั่วโมงนะครับ ก็แตะไปที่ แปด ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ รูปกระดิ่งนะครับ แล้วก็มีขีดทับนะครับ ก็จะปรากฏบนด้านหลังโปรไฟล์ของรายชื่อเพื่อนของเราคนนั้นนะครับ ทีนี้พอครบ แปด ชั่วโมงนะครับ กระดิ่งก็จะหายไปนะครับ ก็จะสามารถรับการแจ้งเตือนจากคนนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้วิธีที่สองนะครับ เราอยากจะปิดการแจ้งเตือนของเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับ ใน messenger เนี่ยนะครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับ ให้เราแตะไปที่ รูปโปรไฟล์ของเราด้านบนตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเจอคำว่าการแจ้งเตือนและเสียงนะครับนี่ตรงนี้นะครับ การแจ้งเตือนและเสียงนะครับ แตะไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาเลือกตรงนี้ครับนะครับ เปิดตรงนี้นะครับคำว่าห้ามรบกวนนะครับ เปิดเลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาถาม เช่นเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับ เราจะปิดการแจ้งเตือนเป็นเวลานานเท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกตามที่เราต้องการเลยนะครับ ยกตัวอย่าง ผมจะปิดการแจ้งเตือนเป็น สิบห้า นาทีนะครับ ผมก็แตะไปที่ สิบห้า นาทีนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็กดย้อนหลังย้อนกลับไปนะครับ กดแบ็กกลับไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับ แค่นี้นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราปิดการแจ้งเตือนข้อความบน Messenger นะครับ บนมือถือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะปิดการแจ้งเตือนนะครับ เวลาเราทำงานอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอแนะนำของผมได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ